สวัสดีครับวันนี้ขอตอนนี้ทองมันขึ้นไปเยอะมากเลยอ่ะ 2304.4 แล้วนะขอขายกันเลยแล้วกันนะรีบๆขายเดี๋ยวมันกลัวมันจะลงไม่ใช่หรอก ขายอันนี้ไปก่อน auto ขายหนึ่งสัญญา ปึ๊บ short ชึบโอเค ได้ยัง โอเคได้เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือทองแค่ GOM อย่างเดียวนะ GOM อย่างเดียว GO GF10M อ่ะไม่มีแล้วขายแล้วกำไร 8,500 นะ โหตอนเช้าเสียดายได้ 9,000 กว่า ก็เลยชะล่าใจเพราะว่าตอนเช้ากำลังยุ่งๆอยู่ไงก็เลยมาขายตอนบ่ายแทน ตอนช่วงนี้ปวดหัว TFEX เนี่ยขาดทุนอีก 300,000 แล้วเห็นไหม ขาดทุน ยังแต่ก่อนรอบก่อนยังไม่ได้เติมนะรอบก่อน มันขาดทุนแล้วบวกขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่รอบเนี้ย ถ้ามันไม่บวกขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ได้เติมแล้วเนี่ย ขาดทุนอีกสักรอบสองรอบอะอาจจะต้องเติมเงินแล้ว เนี่ย ก่อนหน้านี้รอดไปได้นะไม่ต้องเติมเงิน ต้องมาดูว่าเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยแต่ทองขึ้นมาเยอะนะ 2,300 แล้ว วางแผนไว้ถ้าเกิดมันลงมาประมาณ 2,270 อ่ะอาจจะซื้อคืน หรือไม่ก็ขึ้นไปที่ 2,300 สัก 340 300 2,340 อ่ะ 2,335 อาจจะขายเพิ่มอีก <laughs> ขายจนไม่มีของจะขายนะทองเนี่ยแต่ก็ได้กำไรมา 9,000 ก็โอเค อันนี้สะสมไว้ก่อนตอนนี้มี 23,000 เห็นป่ะ ทองเวลาขึ้นอ่ะ พอร์ตจะบวกบวกบวกอ่ะบวกอย่างเดียวเลย ที่ผ่านมามันก็บวกมาตลอดนะขายเท่าไหร่ก็บวกมาเพิ่มให้คืนทดมาอีกนะ ตอนเนี้ย ถ้าเกิดรอบเนี้ยมันขึ้นอีกอ่ะอีกสัก100 เหรียญอ่ะก็คงไม่มีของขายแล้ว เนี่ยก็ลองดูแล้วกันว่ามันจะไปทางไหนนะสำหรับ ราคาทองคำอ่ะ เนี่ย กำไรก็จริงนะแต่เราก็เสียดายตรงที่ว่า กลัวมันจะขึ้น จนไม่มีของให้ขายอ่ะ มันเสียดายตรงเนี้ย โอเคแค่นี้แหละ